It's a war zone.
ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม tolock Channel ครับ วันนี้เรามาเล่นเจ้าอสูร Demogorgon นะครับ เพิ่งจะเข้าใน Dead by Mobile ได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็มา นี่ครับ อันนี้ผมเล่นไปเลเวลสี่สิบเจ็ดแล้วนะ วันนี้คูณสองวันสุดท้าย มี perk ยัง bug อยู่เลย อันนี้คือเซตที่ผมเอาไปนะครับ เซตแรกครับจดจำค่านะครับ ก็จะถ้าตีเป้าหมายครับ ก็ทำให้เป้าหมาย เอ้ยทำให้เซิร์ฟคนอื่นเนี่ยปั่นไฟช้า เอ้ยเปิดประตูช้าลงนะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้เครื่องติดนะครับ ก็ ถ้าเซอร์ปั่นไฟแบบเสร็จหนึ่งเครื่องก็จะได้ตีเร็วทื่อไม้เร็วอะไรเพิ่มขึ้นสาม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ผมเขียนอธิบายแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอในเกมกันเลยดีกว่า ไป มาแล้วครับ <coughs> เจอใกล้เครื่องด้วย โอเค คนชอบวางใกล้เครื่องนะ เวลา warp มามันเซอร์ไพรส์ดี นะฮะ เดินมาฮะ อืม เอาตรงนี้จุดที่สอง โอเค เราก็จะทำการโซนเครื่องไปก่อนนะครับ โซนในการใช้แท็บของเรานะ อึ๊บ โอเค วาง น่าอยู่โซนนู้นนะเซอร์ ใช่ไหม เดินตัด ตรงนี้มี ตรงนี้มี โอ้โหโอ้ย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  นั่น ไวมากเลย ไวมากเซอร์ เซอร์โวแผ่นนี้ปั่นไฟไวมากครับ เห็นไหมผมยังเดินมาไม่ทันอะไรเลย แม่งปั่นเครื่องเสร็จกันละ อุ้ย อืม ยังโดดไม่ค่อยเก่งนะฮะ sorry sorry อาจจะยังโดดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอาครับ จะจำค่าได้ทำงานแล้ว เอาเอา ไม่รอช่วยนี่ว่า เขานึกว่าจะรอ ขวา นี่ไง มีคนอยู่แถวนี้นะ เราจะเริ่มไวขึ้น จริงๆไม่อยากไล่ตัวนี้หรอก เดี๋ยวค่อยฆ่าทีหลังก็ได้ มา แล้วอืมอืม น่าตีของตกมาไอ้พวกเนี้ย มือบอล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย Family วะ มึงวิ่งวนทำไมล่ะ มันเออ ไม่มีไฟฉายนะ เพื่ออะไรอ่ะ มีใครอยู่ใกล้ด้วย เชื่อมคนนี้ไว้เครื่อง เอามดไปดิน มดดินไปดูดิ เอ้ยกำลังวิ่งไปช่วยนี่วะ นี่วิ่งวิ่งหนี วิ่งหนีไปคนหนึ่ง เม็ก วิ่งตามฮะวิ่งตามฮะ เอาวิ่งตามนะฮะต้องวิ่งตาม หมายไปยัง เฮ้ย โดดสั้นไปหน่อย เดินตีเอาเดินตีเอาก็ได้ เดินตีเอาก็ได้ วิ่งกันเหนื่อย ลายไม้ไป เอ้ยทำไมพุ่งไม่ได้วะ รีบฮะไม่รีบไม่รีบนะฮะไม่รีบนะฮะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคนว่าฮะได้ยินเสียง ออกมาออกมาออกมานี่มานี่ อันนี้ปล่อยไว้ก่อนนะต้องใช้ตัวดำค่า มีนะ ขุดหลุมเหรอ ไม่น่าขุดไปไหนวะ อืม ไม่ต้องทำอะไรเลยสบายมากเลย ผมพยายามจะเก็บตัวจำค่านะ การในตัวนึงไว้ นี่ปั่นไฟไวชิบหาย ขวาไม่อยู่ นี่ไง ไงเนี่ยเนี่ยนี่ ไม่ใช่นี่วะ อืมชอบจริงๆ บอกแล้วตียัดไม้ เอาคิวบอกพีก็ทำงานด้วย ดูดิ เหมือนไอ้นี่มันจะบั๊ก เดินตามหารอยเลือดเราเองใช่ไหมเนี่ย ทำไม เดินวนทำไม เดินวนทำไม เดินวนนี่ก็สวยดิ ลงดินไหม ไม่ ไม่อยู่เหรอวะ ปั่นจะเสร็จเหรอ ปั่นจะเสร็จเหรอ บางคนไม่รู้นะนึกว่าทำไมเซอร์อยู่นี้แล้วไม่ได้ยินนะ ไออันเนี้ย มันทำให้เซอร์ไม่ได้ยินนะ มันทำให้ไม่รู้ตัวนะครับ เวลาผมเดินเข้ามาใกล้ มันไม่ยอมแค่นั่นแหละง่ายๆ ดูนี่หนึ่งตัวนะ แหมจะทำอะไรกู จะทำอะไรครับเซฟ ตามเสียงเอาก็ได้ โอ้ชนะแล้ว สวยไปดิ ชนะไปดิ เดี๋ยวแถมให้ตาหนึ่งตาหน้าเล่นด็อกเตอร์แล้วกัน โอ้โห เก็บสี่ เก็บสี่ เสียไปหนึ่งเครื่องเอง สบายมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในตาหน้าเลย